สวัสดีครับพี่น้องป้องการครับดีๆมาหาส่องวนไป Channel นะครับมาพบพ่อกันอีกแล้วนะครับ หลายๆคนก็ มองข้ามนะครับ มองข้ามไปสิ่งนี้ไปหลายๆคนมองข้ามแล้วแต่มุมมองนะครับเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่มหัศจรรย์นะครับ แต่บางคนก็มองว่ามันไม่มั่นคงครับ มันไม่มั่นคงไม่เหมือนทำอย่างอื่นนะ แต่มันมันมุมมองของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ผมก็ใช้หลักการใช้ชีวิตแต่วันวันต่อวันเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เอาแค่วัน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 หนึ่งให้มีความสุขไปวันๆครับ มีความสุขแล้วก็สิ่งทำไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ สำคัญก็รับฟังผู้อื่นด้วย ได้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 แง่คิดหลายๆแง่มุมครับ ในการใช้ชีวิตการเรียนรู้การใช้ชีวิตใน เพื่อมนุษย์ร่วมสังคมนะครับ หลายอย่างไม่ว่าท่านจะคุยเรื่องไหนเราก็คุยกันได้หมดนะครับ แต่ว่าหลักๆเราก็ชอบงานลักษณะนี้นะครับพระเครื่องครับเราชอบนะครับ slow life slow life <laughs> นะครับอ่ะองค์แรกนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดแล้ว นะครับ ก็มาอาจจะมาลงเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ผมอาจจะไปเร็วๆนะ ดูก่อนครับผมอาจจะไปเร็วๆก็ได้นะครับ อ่ามาดูองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นกุพระธาตุพนมนะ เขาเรียกนางนางนางเป็นของเป็นอ่าอะไรนะ เป็นว่านจำปาสักนะครับ เป็นว่านจำปาสัก กุพระธาตุพนม เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นเพราะ อ่าพี่ใหญ่ท่านหนึ่ง ได้มาจากพี่ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ พี่ใหญ่ท่านหนึ่ง แล้วก็ดูดีนะก็ดูใช้ได้ บางอันจะแห้งไปเลยต้องส่องกล้องพวกนี้ดูตาเปล่าอาจจะไม่ อ่าจุใจนะครับ ต้องส่องกล้องนะครับ ว่านจำปาสักหนึ่งเขาจะลอยน้ำเบาแล้วก็ลอยน้ำได้นะครับ สมัยก่อนเขาเอาไปตำไปบดไปทำไปทำยาทำยา นี่นี่เป็นแห้งๆนี่ว่านจำปาสักอะไรนี่เอกลักษณ์เลยนะลักษณะนี้ จะแล้วแต่ นี่ประมาณนี้บางคนเอาไปกินนะ ตำๆไปกิน มีประสบการณ์เยอะนะครับ ประสบการณ์เยอะ คนที่ใช้จะรู้เอาไปฝนทำยงทำยาสมัยก่อนนะเป็นหลักความเชื่อนะครับ แล้วก็เป็นลีลา ลีลาครับ ลีลาอาจจะไม่เร้าใจนะครับ <laughs> แต่เร้าใจทุกลีลา <laughs> ดูนะครับ นี่คือลีลา แต่ไม่รู้ที่เป็นชิ้นเงินครับ ชิ้นเงิน ชิ้นเงินระเบิดนี่ใช่เลย ชิ้นเงินนะ มีตัดตรงนี้นะครับ ใช่ นี่นี่ อ่า ครับนี่ เขาเขาเป็นอย่างนี้เอง เขาเป็นอย่างนี้เอง ได้ชิ้นเงิน ลีลา ถามว่าคนยุคใหม่ๆเขาสนใจไหม ก็แล้วแต่คนนะครับ มันแล้วแต่คน แต่ผมตัวผมชอบนะครับ เขาเป็นอมตะแล้ว นะเป็นอมตะแล้ว แต่เราถ้ามีถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับ อันนี้เพิ่งได้มา ก็เช่ามานะครับ สนุกสนุกครับ พระเครื่องนะ อันนี้มันเอาเอาผมรับผิดชอบตัวเอง <laughs> ต้องต้องอะไรมากมายอันนี้อันเนื้อพวกนี้ผมรับผิดชอบตัวผมเอง นะครับก็ผมถามเช่าแล้วคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องประกันผมครับไม่ต้องประกันผม พระเราเนี่ยไม่ต้องประกันผม ผมรับผิดชอบตัวผมเองครับ จ่ายจ่ายจบครับจ่ายแล้วจบเลยผมไม่มีปัญหา พระเหล่านี้ นี่ครับ อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงนี่สมาธิปางสมาธินี่ เหมือนดูไปดูมาก็เหมือนใกล้ๆหลวงปู่บุญเนาะเนื้อเขาโซนๆนั้นอ่ะ อ่าเขาจะได้รู้ได้รู้สายนะถ้าคนเล่นแนวนี้จะจะรู้สายว่าอ่าสายทางนี้มาจากมอญไหมมาจากอ่า มาจากอ่าลาวไหมมาจากอ่า ขอมไหมอ่าแต่ละสายแต่ละสายเขาจะมีอะไรอยู่ สายสายสายพระสายพระนี่แหละสายพระผู้ผู้สร้างสายผู้สร้างเขาจะ รูปแบบนะครับรูปแบบในการสร้างจะ ส่วนว่าเป็นสายนั้นสายนี้เขาสร้างตามรูปแบบรูปแบบรูปแบบ พระนะนะพระรูปแบบ นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ก่อนนะ อ่าเขาเช่าแรงอยู่นะแต่ก็ยังหลักอยู่หลักร้อยอยู่หลักร้อย ต้นๆนะครับหลักร้อยต้นๆนะครับ แต่พุทธคุณเกินนะครับพุทธคุณเกินแน่นอนพุทธคุณสุดยอด แต่คนต้องใช้ให้เป็นนะใช้ให้เป็น บางสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์ก็มันจะ อ่าบดบังไงมันจะบดบัง ถามว่าเชื่อผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ เขาก็แยกไม่ออกเขาระหว่าง ผีพราหมณ์พุทธแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้ ว่าจะเป็นอ่าอะไรล่ะเมื่อผมผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างงานแต่งงานเนี้ย ยกตัวอย่างงานแต่งงานครับงานแต่งงานมีมีมีสามมีสามพิธีเลยอยู่ในในงานแต่งงานนะ บางบางพื้นที่บางพื้นที่ก็อ่าไม่ถึงนะครับบางบางที่ก็จะเรียกขึ้นผีอ่านี่เอาละนะสู่ขวัญอ่าสู่ขวัญละอ่า <laughs> เรียกขวัญเอิ้นขวัญรดน้ำสังนะครับแล้วก็พิธีพระสวดพุทธมนต์เห็นไหม ผมถึงบอกว่าสามเลยนะมีสามอยู่ในหนึ่งเดียวนะและมีประเทศเดียวด้วยที่มีสาม ผีพราหมณ์พุทธนะครับไม่ได้แยกส่วนใดส่วนหนึ่งออกจากกันผสมผสานกัน นะครับอันนี้คืออันนี้คือยกตัวอย่างยกตัวอย่างแล้วว่าเป็นหลักความเชื่อนะครับ เป็นหลักความเชื่อแล้วก็ไม่ทำให้อ่า อ่าอะไรนะสูงขึ้นหรือต่ำลงไม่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 ครับไม่ครับอยู่ที่อยู่ที่การกระทำอยู่ที่บุคคลมากกว่า นะครับ อันนี้นี่เนื้อว่านจำปาสักนะครับ หายากนะไม่ใช่ว่าเห็นเห็นแบบนี้เออเออจะหาง่ายไม่ง่ายหายากครับ หายากปัจจุบันวัยรุ่นใหม่ๆเขาเขาไม่สนใจบางคนเขาบอกว่าเออถ้าวัยรุ่นไม่สนใจเขาก็ เออ คนรุ่นใหม่เขาเริ่มเริ่มไม่มีเขาไม่ไม่เก็บอ่ะไม่เก็บก็ทำให้พาราบางคนก็ไม่เดินเดินต่อเดินเดินไปยาก มาแล้วแต่คนครับถ้าเราผมถ้าผมชอบแล้วผมก็เก็บอ่ะ ไอ้ได้ไม่ได้ไปอีกเรื่องหนึ่งครับปล่อยได้บางคนปล่อยได้มั่งไม่ได้มั่งถ้าเราเข้าเข้าใจนะถ้าเราจะเข้าใจในวงการไม่ว่าวงการไหนนะครับมี ไม่มีอะไรจะได้อ่า อ่าอะไรก็เรียกว่า กำไรไม่มีอะไรจะได้กำไรมากและก็มีอะไรจะขาดทุนครับแล้วก็มีอะไรจะเสมอตัวมันมีมันมีมันมีเสน่ห์มีมีบวกมั่งมีเท่าทุนมั่งมี ขาดทุนมั่งนะครับมันเป็นเรื่องปกติแต่เราเราเราทำแล้วเรา เราได้เสียงหัวเราะสังเกตไหมคลิปแต่ละคลิปของผมที่ผมอัดไปเนี่ย เสียงหัวเราะในแผงพระที่ผมเปิดสนุกครับมันการพูดคุยแล้วทำให้คนแก่เขาก็มีความสุขเลยนะแทนที่จะนั่งอยู่บ้านนะแล้วก็มาส่องพระมาพูดคุยกันสนุกสนุกคนมีเรื่องอะไรก็รับฟังเรารับฟังทุกทุกทุกหลากหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจะเป็นอะไรมาก็แล้วแต่ท่านจะเคยเป็นอ่าอะไรก็อธิบดีอะไรก็แล้วแต่ท่านท่านเกษียณแล้วคือจบ ท่านเกษียณแล้วคือจบก็คือคนคนหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นอ่าถ้าเป็นผู้กำกับหรือสารวัตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่าในร้อยในพันทุกอย่างจบครับถ้ามาอยู่ในวงการนี้เสมอตัวเท่ากันหมดคุณจะอ่า เบ่งอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นผออะไรก็แล้วแต่ครับเท่ากันนะครับ นี่แหละครับ ท่านในวงการครับคือมันมันหน้าที่ตรงนั้นหมดไปแล้วถ้ามีหน้าที่คุณก็ทำตามหน้าที่ของคุณไปครับ นี่ครับมันมันสนุกครับในวงการเราได้แลกเปลี่ยนพูดคุยเอ่อคนนั้นรู้แบบนั้นคนนั้นรู้แบบนี้แล้วก็มาอ่าจับใส่กันเออแบบนั้นแบบนี้นะได้คุย ครับรับฟังคุยเรื่องนั้นมั่งเรื่องนี้มั่งสนุกครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูแต่ละอย่างนะได้มาที่เดียวกันหมดเลยผมได้ที่เดียวกันหมดนี่ชนะมาร อันนี้ว่านจำปาสัก อืมก็มีแม่ก็มีพี่ชายที่ทำงานแล้วมามาแบ่งแบ่งไปละ แบ่งไปนะครับ แบ่งไปสมสมัยก่อนเขาเอาไปตำแล้วก็บด ถ้าคนไปอ่า สงครามอินโด สงครามเวียดนามจะรู้แต่ผมไม่ไม่เอ่ยแล้วไม่เอ่ยหรอกไม่ให้ไปหาเอา เอ่ยแล้วว่าแบบไหนแบบไหนนะไม่เอ่ยไม่เอ่ยนะครับมันเป็นเป็นการชี้แนะชี้นำมันมัน มันแล้วแต่คนไงบางคนเขาเชื่อบางคนเพราะว่าใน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 วัฒนธรรมเรามันมีหลากหลายความเชื่ออ่า คนที่เป็นอีกนับถืออีกแบบหนึ่งเขาก็ห้อยแบบนี้ก็มีนะครับคนที่พกแบบนี้เขาก็มีเหมือนกันนะครับเขาจะในหลักในไม่ใช่ว่า ในบัตรประชาชนจะบอกว่าศาสนานั้นศาสนานี้แต่ว่าความเชื่อของแต่ละบุคคลลึกๆแล้วอ่ะเขาจะมีความหลักความเชื่ออยู่ นะครับบางทีบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ไม่ไม่กล้า ไม่กล้าเอ่ยบางคนบางคนไม่กล้าไม่กล้าออกสื่ออ่ะบางคนเขาจะไม่กล้าออกสื่อ อ่าหลายๆคนนะผมผมรู้ผมก็รู้จักกันอยู่ไม่ใช่ไม่รู้จักกันแต่ว่าท่านก็โอเคนะท่านอายุเยอะแล้ว อ่าท่านอายุแล้วเยอะแล้ว ไม่อยากไม่อยากว่า ไม่อยากไม่อยากพูดชื่อท่านนะครับรู้รู้อยู่แต่มันคือหลักความเชื่อของเขาครับไม่ว่าเขาจะนับถืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาห้อยอ่ะ <laughs> แต่เขาห้อยอ่ะเออแต่เขาห้อยพระในข้างในอ่ะเขาห้อยออกมาครับ อืมเอาแค่นี้ก็พอครับบางคนห้อยประหลัดขิก จะเลี่ยงกันอยู่ห้อยอะไรอยู่นะนะครับ อันนี้เป็นบุเงินนะครับเป็นบุเงินบุพระธาตุพนม เป็นอย่างนี้บางๆ เป็นว่านจำปาสักเหมือนเดิมครับข้างใน เป็นว่าน สวยเลย นี่เขาเรียกห้อยขึ้นคอนะครับ คนที่ยังไม่ลองเอาไปใช้เขาไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าแบบแบบไหน คนต้องบางสิ่งบางอย่างต้องห้อยดูก่อนต้องเจอประสบการณ์กับตัวเองก่อนไม่ใช่ว่าผมจะไม่เจอนะบางสิ่งบางอย่างผมเจอนะ ผมก็เจอเจอเจอมาหนึ่งสองสามเออ สิ่งนี้มีจริงนะ ผมเลยเชื่อไงและเชื่อตอนแรกก็เก็บสะสมอยากหาไปกราบครูบาอาจารย์เกจิดังๆนะพอมองเข้าลึกๆแล้วภาพแบบนี้ก็ยิ่งยิ่ง สุดๆอ่ะท่านสร้าง สร้างบรรจุกุสร้างมันโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ และเหมือนเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์มันมันความมันมีความสุขในอยู่ในสิ่งเหล่านี้ครับไม่เหมือนเรียนปั๊มใหม่ๆนะเออคนเกจิเขาก็โอเคเกจิบางคนบางคนเขาก็ศรัทธานะเราก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก ความเชื่อของใครของมันครับแต่ผมชอบมันแบบนี้มันมีคลาสสิกเหมือนเขาจะบ่งบอกนะ บอกบางสิ่งบางอย่างให้เราค้นหามันน่าค้นหาภาพเหล่านี้มันน่าค้นหา ดูแล้วมีมนต์ขลังดูแล้วมีมิตินะครับดูแล้วมีมิติอันนี้ขยันยังไม่ส่องกล้องนะผมจะไปเร็วๆนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลงมาอันนี้อันนี้ครูบาครูบาครูบายุคต้นนะ ครูบาเนี่ยถ้าเป็นครูบาเอกลักษณ์ของท่านนะ หรืออาจจะเก่าครูบาก็ได้นะ เอกลักษณ์ของท่าน ไม่ต้องไปส่องอย่างอื่นนะ ท่านเนื้อเนื้อเนื้อดินเนื้อเนื้อเนื้อว่านเนื้ออ่าเกศาของท่านจะหอมครับเอกลักษณ์เลยเอกลักษณ์ท่านจะหอมโยย้อยวนออกมาเลยหอมมันอ่อนอ่ะหอมยวนอ่อนอ่อน อ่อนอ่อนเหมือนผ้ากุสมัยก่อนนะเหมือนเขาลมน้ำอบด้วยอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะต้องดมบางสิ่งบางอย่างต้องดมนะ เห็นไหมใช้ประสาทประสาทสัมผัสนั่นหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าใช้ตาอาชีพที่ใช้ตาก็จริงครับเนี่ย แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องหลายๆอย่างมามารวมกันผสมกันตาหูจมูกลิ้น บาง <laughs> คนเอาลิ้นแตะก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะไม่ใช่ไม่เคยเห็นก็ผมก็เห็นหมดแล้ว ที่พูดมาผมเคยเห็นแล้วนะครับ บางทีก็เอาจมูกดมนะครับ ดมเพื่ออะไรเพื่อว่าเออแบบนั้นแบบนี้เขาจะบอกดมแล้วเขารู้นะ บอกเขาบ่งบอกกันหลายมุมมองนะผมบอกว่าเออหลากหลายอาชีพในในวงการจะเห็นได้หลายหลายคนครับ เออก็เขาก็เออทำเขาทำดีแล้วข้อดีของเขาคือเขาทำดีแล้วคือเขา ไม่เขาจะกินเงินบำนาญแล้วก็เขาไม่ไปยืมเงินอ่ายืมตังค์ผู้คนทั่วไปแน่นอนครับเขาเหล่านี้เขามีอย่างน้อยเขาเป็นอาชีพอาจจะมันไม่มั่นคงแต่ว่ามันเลี้ยงชีพเขาได้นะครับมันเลี้ยงชีพเขาได้ผมเห็นผมก็อยากสนับสนุนนะบางทีผมเห็นผมก็เช่าคือเราแบ่งแบบเขาบอกเราเรามีนิดๆแล้วก็ช่วยกันเช่าไปครับเก็บไว้ เก็บไว้เผื่อวันหนึ่งจะได้ใช้พึ่งพุทธคุณครับ เรามองอนาคตไม่มีใครมองเห็นนะครับว่าอันไหนจะมาอันไหนไม่มานะครับแต่เรา เก็บแล้วเราสบายใจนี่สำคัญนะ แล้วเรามีความสุขนะครับใช้ชีวิตวันต่อวันไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ นี่ครูบานะครับ หอมหอมหอมมากกลิ่นหอมฟุ้งเลยกลิ่นนะ อันนี้เป็นบางคนบอกว่าเหล็กเปียกนะ นี่นะเป็นลักษณะนี้เป็นประหลอดอย่างเงี้ย อืมนี่ลักษณะนี้ก็ได้มาเดียวกันเลยบ้านเดียวกัน บ้านเดียวกันกับพี่ใหญ่นะ อันนี้เหล็กเปียก นางนางเหมือนเหมือนนี้เลยเหมือนนี้เลย เหมือนเนื้อดินเหมือนเนื้อว่านจำปาสักเลยเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ นี่มีรอยสับมีรอยอะไรนะสับมีอันนี้มีสับ สับ นี่สับนี่ เหล็กเปียกพระธาตุพนมเป็นเหล็กที่ห่อหุ้มพระธาตุพนมนะครับ นะครับถ้าเอามาทำพระ <laughs> เอาทำพระเป็นหลักความเชื่อนะครับเป็นหลักความเชื่อ ผมเน้นย้ำนะหลักความเชื่อแต่ละคนนะครับ ต่อไป นี่นะครับเป็นชนะมารส่วนมากจะเป็นลักษณะนี้เยอะ อ่าเชียงรุ้งเป็นศิลปะออกเชียงรุ้งชนะมารเป็นอย่างนี้นะวาดรอยมือแล้วปั้นว่านนะ เห็นไหม ว่านจำปาสักเหมือนเดิมพระลอยน้ำนะครับ ถือว่าวันนี้จะว่านจำปาสักจะเยอะนะ ก็ได้มาผมเอามาลงเรือเท่านี้แหละครับได้มาก็หลายองค์อยู่นะไม่ใช่ไม่ได้น้อยนะ หลายองค์เป็นสิบเป็นสิบเหมือนกันนะ ก็เหลือประมาณนี้ครับหมดแล้วนะครับ คนนั้นคนนี้แบ่งก็ไปไปสนามก็ขอแบ่งขอแบ่งขอแบ่ง อ่าเขามี บางทีต่อหน้าต่อตาหมดเลยนะผมก็ดีใจนะ <laughs> แบบว่าเขาไม่ต้องอะไรไม่ต้องอะไรจับถ่ายรูปแล้วก็ไปเสนออ่าที่มีที่คนเช่าเขาก็ มีส่วนต่างเลยโอ้ผมดีใจนะครับผมดีใจที่ท่านได้ไปถ้ามีส่วนต่างผมก็ดีใจเขาก็ให้ส่วนต่างผมอยู่ <coughs> ส่วนต่างนะผมไม่ไม่ต้องคิดแบบนั้นก็ได้พวกพวกเป็นค่ากาแฟเป็นค่าขนมคุยคุยกันแล้วเพื่อนมนุษย์เราได้รู้จักกันสำคัญนะเรารู้จักกันแล้วพบปะพูดคุยในแง่มุมต่างๆฮะไม่ว่าจะเป็นช่างพวกช่างกึ่งพวกช่างต่างๆนะที่ไม่ว่า ช่างซ่อมรถช่างอะไรก็มีมีมีมามีหลากหลายอาชีพไหมทุกอย่างเท่าเทียมผมต้องบอก ที่เข้ามาแล้วครับ ผมเห็นแล้วเขาก็มีความสุขของเขาอืมสนุกดี คุยมาเนี่ยนะครับนี่เป็นตะกรุดเก้าดอกอันนี้ ผมไม่รู้จะตีเกจิไหนเก้าดอก นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงอาจารย์นองนะครับนี่เป็นเป็นขาวๆนี่แล้วเป๊ะๆแบบนี้นะเอกลักษณ์เลย แต่ปีผมไม่รู้นะแต่ปีผมรู้แต่หน้าตาโอเค ปีไม่รู้เก้าดอกนะครับ อ่ะวางนะ อันไหนที่ผมจะส่องผมจะส่องส่องกล้องให้ดูนะมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะมี อ่ะผมให้ดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้นะครับ ต้องสายนะต้องสายเขานะเขาถึงเป็นนะ บางทีเราไม่ใช่สายแล้วก็มันมันดูยากนะครับ ผมดูโลหะผมดูเก่านะแต่ว่าสายตรงก็ถามนะสายตรงก็ถามเลย สายตรงก็ถามอยู่ฮะไม่มีใครเอาผมเอานะพี่เขาบอกสายอันนี้ต้องต้องยอมรับเขาสายตรงเขารู้นะครับ แต่เขาก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบอกตรงนั้นตรงนี้นะละ อันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ลงกล้องให้ดูนะว่าเป็นไปไหนนะ ส่องกล้องให้ดูอ่าอันนี้หัวแตกหัวแตก มันไม่เต็มอะครับมันหล่อไม่เต็มอ่ะก็เลยหัวแตก ดูนะนะนะ ดูเนื้อดูเนื้อ ไม่มีใครรู้ทั้งหมดหรอกครับดูว่าได้แต่บางสิ่งบางอย่างถ้าไปสายตรงเขา เขาอะไรให้เขาจะบอกตำหนิให้ว่าแบบนี้เขาเล่นแบบนี้นะแบบนี้ผมเช่านะแบบนี้อ่าอันนี้สบายใจขึ้น แบบนี้ผมเช่านะอ่า เขาเล่นแบบนี้ นะครับหัวเขาเป็นลักษณะนี้ เนื้อสวยนะ นี่เขาเนื้อเนื้อเหมือนเหมือนประกบเลย ให้ดูนะ มันไม่ใช่หุ่นเทียนนะเหมือนประกบผมดูแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหมเป็นรอยแหขึ้นประกบ เป็นเส้นขึ้นมา อืมกล้อง ผมซูมเยอะไปหน่อยเพราะองค์เขาเล็กไง ตอนนี้ดีกว่าอ่าเห็นไหมนี่ นี่ อืมขึ้นมานี่เห็นไหม นี่ อันนี้โลหะนี่ก็พอพอประมาณนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มาตรงนี้ นำเสนอนำเสนอนะครับนำเสนอ ชีวิตนี้ได้มาบางสิ่งบางอย่างก็ได้แค่ผ่านมือนะครับถามว่าจะเก็บไหมแต่ แพ้อำนาจนะครับแพ้อำนาจเขาแพ้อำนาจผู้มากบารมีครับบางสิ่งบางอย่างเราต้องหลีกทางให้เขาผู้มาผู้มากบารมีท่านจะเดินเนี่ยเราก็ต้องหลบทางให้เขาครับ หลบทางให้ท่านนะครับ อันนี้ผู้มากบารมีนะที่จะได้ครอบครอง ใช่ไหมเป็นหลุมเป็นอ่าเป็นหลุมตรงนี้ชัดเจนเลย สองกล้องนะไหม ผ้าเหล่านี้ นะมันไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับ อันนี้อันนี้ อันนี้อ่าลูกพี่ให้ให้ยืมมาทำช่องนะ <laughs> ทำ ลูกพี่ให้ยืมมาทำช่องอันนี้ ลูกพี่ ลูกพี่ให้ยืมทำช่องเผื่อมีมุมเผื่อเผื่อเผื่อมาหาเอาไปออกได้แล้วจะให้เปอร์เซ็นต์แกพูดอย่างนี้ครับแกพูดอย่างนี้ ลูกพี่ผมเองลูกพี่ผมเองครับ คนในวงการนี่แหละคนในวงการปกติผมจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่นะอันนี้คือองค์แรกเลยลูกพี่ให้มา <coughs> ส่วนมากผมจะเช่ามาทำอันอันที่ผมลงช่องผมเช่ามาทั้งนั้นส่วนมากส่วนมากนะส่วนมากอันนี้คือองค์แรกเลยที่ที่ลูกพี่ให้มาเผื่อเผื่อมีมุมแกบอกแกบอกเผื่อมีมุมเออลูกพี่จะให้อ่าค่าน้ำชากาแฟก็ว่าไปนะครับ ลูกพี่เลี่ยมมากี่รอบแล้วสาม เลี่ยมแบบนี้มา รอบนี้ไม่สามก็สี่อ่ะเห็นเห็นแกเลี่ยมมานะสามสี่สามสี่ครั้งแล้วเลี่ยมองค์เนี้ย เลี่ยมครั้งคือมันเก่าไปก็แกะผุพังไปแล้วก็แตกกรอบอะไรไปก็มาเลี่ยมใหม่อันนี้ อันนี้เลี่ยมไม่นานนะเลี่ยมไม่นาน ประมาณสัก เดือนสองเดือนนี่แหละเสร็จครับอันนั้นของเก่ามันก็เก่ามันเหลืองไปแล้วก็ผุพังไปครับผุพังไป นะครับถ้าจะรู้จักกันมาเนี่ยครับดู ลูกพี่ผมครับ ท่านให้มา เผื่อมีคนสนใจท่านบอก ช่วงนี้นะครับ บอกตรงๆเลยผมไม่ได้อ้อมค้อมนะครับผมคือบอกตรง ของใครของใครผมก็บอกเลยไม่มีปัญหา ดูครับ ดูที่สำคัญตรงที่จริงต้องดูตรงฐานสำเภาเนี่ย โอ้ยผมก็ไม่ท่านก็เลี่ยมไปนะอย่างว่าท่านห้อยอยู่นะ พี่ผมห้อยอยู่ ท่านห้อยอยู่ ไม่กล้าห้อยนะรถเดี๋ยวหายนะครับห้อยคอ ห้อยอยู่ข้างในคอนะครับ นี่ครับ หน้าดูหน้าดูหน้าดูตา ดูแขนซอกคงซอกแขนอะไรนะครับ พระหลวงพี่ ผมเคยมีนะ นิมนต์ไปผู้มากบารมีแล้วผมก็ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะ เราบารมีเราไม่ถึงแค่ได้ผ่านมือได้ครอบครองนิดนึงเราก็เป็นบุญแล้ว บางสิ่งบางอย่างนะ เป็นคือกำไรชีวิตนี่มันไม่ไม่จำเป็นต้องอ่า หาด้วยเงินแค่เราได้เห็นผ่านตาได้ได้รับรู้ได้อะไรต่างๆมันมัน ผมว่ามันเงินมันหาซื้อไม่ได้อะ บางสิ่งบางอย่างนะ เราได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างมันมันหาซื้อไม่ได้ครับ มันมีมูลค่ามากกว่าเงินเหมือนเราเดินไปเนี่ยเหมือนเราอ่านตำรา ไม่ว่าอ่านตำราสักหลายๆเล่มไม่สู้เดินเดินไม่กี่ก้าวนะได้เห็นได้เห็นมุมมองที่แท้จริงเลย นอกจากตำรานะ เหมือนกันครับพระเครื่องเหมือนกัน นี่ได้เห็นนะครับ ในแง่มุมสูงต่ำตรงนี้แต่จะสังเกตนะทุกองค์จะเป็นหลุมตรงนี้ อืมไม่ใช่ว่ารีบตึงนะเขาจะเป็นหลุมตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เป็นหลุมตรงนี้เป็นหลุม ขึ้นมาเอกลักษณ์แล้วก็ตรงฐานสำเภาเนี่ย ฐานสำเภาตรงเนี้ยนะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วเนื้อหานะเนื้อหาสำคัญนะเนื้อหาเนี่ยสำคัญไข ขึ้นปิดทองข้างหน้าข้างหลังข้างหลังไม่ค่อยมีนะทองเห็นไหม ไม่เก่าจริงเขาไม่ขึ้นครับไม่เก่าจริงเขาไม่ขึ้นเขาขึ้นเองเขาดันขึ้นมันดันขึ้นมาเห็นไหม สามเออเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมครั้งนี้คือเลี่ยมครั้งที่สามแล้ว ครั้งรอบที่สามนะเขาเลี่ยม เลี่ยมใส่ตลับอันนี้เลี่ยมเงินเนี่ย นะครับครั้งที่สาม ไม่ธรรมดานะ สุดยอดเลยนะคนชอบชอบจริงนะ หนึ่งศิลป์นะศิลปะนะหนึ่งศิลปะและความเก่าครับ ความเก่าแล้วก็เนี่ยเขาแกะเนี่ยงานแกะแกะมือ เลี่ยมเงินสบายตาครับนี้สบายตาเลยอันนี้สบายตา สบายตา แต่คราวนี้เหลือสององค์สุดท้าย สององค์สุดท้ายอ่ะให้เดาให้หลวงพ่ออะไรอ่ะ นี่บางคนบอกลูกปืน ดูดีๆนะครับอันนี้เป็นชิ้นเงินเป็นลูกลูกเป็นตะกั่วผสมดีบุกอ่าเพื่อให้คงทนถาวรถ้าเป็นดีบุกอย่างเดียวมันแหลวครับมันแหลวเอ้ยถ้าเป็นตะกั่วอย่างเดียวมัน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 แหลวครับโดนความร้อนอะไรก็จะเปื่อยอะไรนะครับมันหลอมละลายอ่ะมันหลอมละลายต้องมีส่วนผสมนะครับสมัยก่อนนะบางคนจะเรียกลูกกระสุนปืนใหญ่ ถ้ามีตะกั่วอย่างเดียวมันมันมัน ไม่แจ่มอ่ะมันไม่แจ่มได้อยู่แต่มันไม่แจ่มอ่า อานุภาพการทำลายล้างมันจะมันจะสูงกว่าเขาบอก เขาว่าอย่างนั้นนะ คนแก่เขาว่าอันนี้คือยืมยืมคำเขาเข้ามา ยืมคำเข้ามา ถ้าดีก็ต้องรับฟังครับถ้าจริงก็ต้องรับฟังครับถ้าไม่จริงก็คือว่าลืมลืมไปซะนะครับถ้าลืมลืมไปซะ ครับแต่ต้องใช้วิเคราะห์ดูครับ วิเคราะห์ดูอย่าต้องอย่าเชื่อผมทั้งหมดผมจะบอกสำคัญนะผมจะบอกว่าต้องอย่าเชื่อผมทั้งหมดแต่ว่าอันนี้ <laughs> อันนี้ดูง่ายเลย อันนี้เชื่อเลยครับเชื่อ ในสิ่งที่ตาเราเห็นนะครับชัดเจนอันนี้ชัดเจนมากเลย ดูประหลอดชิ้นเงินนะครับดู เห็นไหม ดีบุกผสมตะกั่วเขาเรียกชิ้นเงินครับ อืมแน่นอนครับค่อนข้างหนักนะบางคนเรียกประหลอดกอไม่ใช่นะครับ อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนกว่าตรงนั้นอีก เราให้ขยับเข้าไปกล้องใกล้ๆก่อน มันจะชัดเจนในหลายอย่างมันชัดเจนกว่านะครับให้ดู เห็นไหมนี่ ตาเปล่าเลยนี่แทบมันตรงส่องกล้องเลยดู เห็นไหมเนื้อเขาลักษณะนี้เห็นไหม ตาเปล่าก็รู้แล้วมันต้องส่องกล้องแล้วเนาะ เห็นไหมอันนี้ค่อนข้างหนักนะ ดูดิเขาเขาเลื่อยดู บางคนจะไปขุดเจอเนี่ยเนี่ยเขาจะเลือกเขาจะทำ เหมือนเขาอะไรขุดขุดแล้วเขาน่าจะสับโป๊ะตรงเนี้ยดูเห็นไหม เห็นเนื้อตะกั่วข้างในนะครับสมบูรณ์ชัดอันนี้ชัดเจนชิ้นเงินเนี่ย ชัดเจนมากครับ ผมก็เช่านะ ทำไมถึงเช่าผมก็ ของแปลกไงอาจจะเป็นลูกกระสุนของ พระนเรศวรก็ได้ผมก็ไม่รู้อันนี้ผมเดาอย่าไปเชื่อผมนะผมเดานะอันนี้ผมเดาบอกคนบอกจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ครับบอก เออแต่ผมไม่เคยเห็นนะ ผมเห็นเม็ดนี้ แต่ว่าอันนี้แน่นอนนะ ตะกั่วผสมดีบุกแน่นอนตัวเนี้ย แล้วก็องค์สุดท้ายนะองค์สุดท้ายของวันนี้นะ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ดูนะดูนะ นี่นะครับ พระเก่า มีพลานะบางคนไม่รู้ไงบางคนไม่รู้เฮ้ยพระอะไรเนาะคือไม่มีอะไรบอกเลยอ่าดูเอาครับดูเอาเดี๋ยวผมจะบอกท้ายท้ายใกล้จะจบนะหลวงพ่ออะไรนะครับ หลักการพิจารณาดูหล่อโบราณหล่ออะไรนะหลักการพิจารณามีแต่งนะมีแต่งตะไบนะเดี๋ยวดูสังเกตดูครับ อันนี้ไม่ใช่เบ้าประกบเนี่ย หรือเป็นหุ่นเทียน ดูครับความเก่านะ นี่ครับเก่าแน่นอนครับ อะไรหลวงพ่อทองอยู่นะครับหลวงพ่อทองอยู่ นี่หลวงพ่อทองอยู่ผมถามเขาอยู่ เขาอันเนี้ยผมถามเขาอยู่นะครับหลวงพ่อทองอยู่เขาบอกหลวงพ่อทองอยู่ นี่สังเกตเหมือนเหมือนเขาเอาตอกอะไรมาเขางัดขึ้นมามันเป็นหลุมตรงเนี้ยอันนี้ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งนะ แปลกอยู่อย่างหนึ่ง รอยตะไบรอยอะไร นี่ผมถึงชอบไหมความเก่าโลหะเก่าๆหน่อยชอบ มันคลาสสิกแต่บางคนบอกว่าทำไมไม่เล่นพระ เกจิใหม่ๆวัยรุ่นเขาชอบนะมันก็มันก็อย่างหนึ่งให้เขาเล่นนั้นทางใครทางมันครับให้เขาเล่นไปถ้าคนวัยรุ่นชอบเขาก็เล่นแบบแบบนั้นหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้เขาก็เล่นไปแต่คนเล่นเก่าก็ต้องอ่าเขาก็เล่นเล่นเก่าไปนะครับมันมันต้องต้องแยกกันเขาจะเล่นอย่างเดียวกันหมดมันไม่ได้ครับ บางคนเหมือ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 นกันชอบผู้หญิงคนนั้นชอบแบบนั้นคนนั้นชอบแบบนี้เหมือนกันครับเหมือนกันต้องต้องแยกครับต้องแยกเล่นคนนั้นเล่นหลวงพ่อนั้นคนนั้นแม่นหลวงพ่อนี้เนี่ยต้องเล่นแยกไปเลย แยกไปเล่นเลยนะครับ อืม แล้วจะได้มาอ่าเขาเล่นได้ได้สุดแล้วเขาจะได้มาถามกันได้ให้ความรู้ปรึกษาพูดคุยกันนะครับ เนี่ยเขามากับหลานเขาตรงนี้ <laughs> เขามากับหลานเขา ให้ให้ให้ค่าขนมหลานแกบอก แกก็เปิดแรงอยู่นะไม่ใช่เบาๆนะแรงอยู่นะเออ ไม่ใช่เบาๆนะตรงเนี้ย แรงอยู่แรงอยู่ พอประมาณพอประมาณแต่มันก็ทำสำหรับเราก็ไม่เท่าไหร่แล้วพอพอเช่าได้นะครับ พอสำหรับเราก็พอเช่าได้ ไม่แรงมากพอดีพองาม คุยกันตกลงกันเออ ไหวเท่านี้ไหวไหมเราถามเขาเลยเท่านี้เขาไหวก็ก็เอาครับ ถ้าไม่ไหวแล้วก็ถอยก่อนนะครับถอยก่อนถอยก่อนไม่ใช่ว่าถอยเพื่อตั้งหลักนะถอยก่อนแล้วก็ไปเอาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> บุกบุกอีกครั้งหนึ่งถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็แล้วไปคือบุกครั้งสุดท้ายนะครับ บุกครั้งสุดท้ายบางทีก็บุกแล้วบุกอีกนะครับเราต้องมันมันถ้ามันถูกใจแล้ว บางคนอย่าให้ปล่อยนะครับอย่าให้ปล่อยผ่านไปบางทีบางสิ่งบางอย่างมันผ่านไปแล้วเราเอาเอาไปไม่เห็น ผ่านแล้วมันผ่านเลยนะบางสิ่งอย่างพระเราเนี่ยคือหลุดแล้วหลุดเลยไปเลย มันมีไม่มีไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นนะบางทีเราเสียนึกถึงเสียดายก็สายเกินไปเสียแล้วนะครับสายเกินไปเสียแล้ว คือเราเลยมีมุมนิดนึงแล้วก็เอานะครับ เก็บ โอเคนะครับดีๆมาหา ส่องวนไป Channel นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดไลค์กด Subscribe ได้ดูได้ดูคลิปได้ได้ดูจนจบคลิปโดยไม่เลื่อนผ่านโฆษณาผมดีใจแล้วนะครับเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจผมนะครับ ผมจะได้มีอ่าแรงทำช่องต่อๆไปครับผมชอบนะทำช่องเนี้ยคือไอ้ได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องคือมันมันมันได้มันได้พูดคุยเราได้พูดคุยแล้วแล้วแล้วมันเป็นของตัวตัวเราเองมันมันไม่เหมือนหน้าที่ที่เราทำงานนะหน้าที่เราทำงานครับผมดีครับดีครับนายดีครับ มันมันมันไม่เป็นตัวเราอะนึกออกไหมเราก็ทำตามบทบาทและหน้าที่ของเรานะเราก็ทำตามเต็มที่เต็มความสามารถเราแต่ว่านี่มันคือบ่งบอกของตัวตนเราเราได้พูดแล้ว เราได้พูดได้เราพูดได้เต็มปากเราไม่ได้กักไม่อะไรเราพูดได้ได้ได้ สบายใจแล้วพูดออกมาแล้วก็สบายใจครับแล้วเราพูดเนี่ยผมว่าผมชอบผมก็เลยชอบมันเป็นการเรียนรู้ศิลปะด้วยอย่างหนึ่งครับ นี่ครับถ่ายทอดจากดวงตาหนึ่งไปอย่างอีกดวงตาหนึ่งนะครับเนี่ยผมก็พยายามถ่ายทอดเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ